เกือบตายแล้วไหมเกือบตายแล้วนิด
อืม
ใช่เมื่อกี้เหลือสองเห็นใช่ไหม
นึง
โอ้โห
เห็น
แล้วคือแบบว่าถ้าสมมติว่า
คือคือรู้เลยว่าถ้ากูปล่อยเมาส์อะคือมึงตายแน่
ถ้าปล่อยคือแตก ใช่ถ้าปล่อยคือแตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็พูดถูก
เออแล้วเมื่อกี้คือล้มมันกี่คนก็ไม่รู้อะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอ้ยยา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 เหลือเนี่ยยาเหลือใครยังไม่ได้เก็บดักเฟรมดักเฟรมดักเฟรม
เออยาเหลือยาเหลืออ่ะ
ยาเหลือยาเหลือ
ผมเอง
ใช่ใช่ใช่ โอ้ไปแล้วฟิกฟิกฟิก
อ้าว
ฟิก นายมันคนครั่ง นายมันคนครั่ง
ไป
ๆมีดาบเหรอเปรี้ยว
โอ้โหนายต้องอาบน้ำบ้างนะ
<laughs>
อ๋อคนละเปรี้ยว
เหงื่อทั้งนั้น
อืม ลงมอสเป็นกาแลน เสียงโคตรเพราะ
เฮ้ยตัวตัวอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ตกใจหมดว่าเช้าว่าเช้าอะไรอ่ะว่าเช้าอะไรอ่ะข้างหลังเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
Reloading.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไกลจัดไกลจัด
ไกลจัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลจัดเลย
โอ้โห
โอ้โห
วันวันระวังระวังวันระวังวัน
ให้ให้หมดให้หมดแล้วให้หมดแล้ว โอ้โอ้เชี่ยยิงหัวกันเดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้ดึงเลยดึงเลยคุ้มให้
โดนอะไรอ่ะ
ไกลจัดไกลจัด hunter hunter เฮ้ยตรงนี้อ๋อไม่ใช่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 ยา
อยู่เลย
เมื่อ กี้
These are not games of chance.
ตรงเมื่อกี้เหมือนเห็นอะดรีนาลีนไม่รู้อยู่ไหนละ อะดรีนาลีนอยู่ไหนวะ
ไปไปไป
อืม หาของ
เรามาเล่นโกคาร์ทกันดีกว่า
หาของแป๊บนึงหาของแป๊บนึงหาของแป๊บนึง
ปั๊ม
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหนี่เฮ้ยไม่ใช่ผิดอัน
Everybody grab a weapon.
คือ
หาของแป๊บนึงนี่นี่นี่ตรงนี้มีของแป๊บนึงนะ
มีมีด
เอออะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
เอาไป
โอเค อะดรีนาลีน โอ้โหต้องใช้ปืนพกหน่อยแล้วล่ะกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อกี้ให้หมดแม็กเลยนะเอเดน
ไปไปไป
อยากเล่นโกคาร์ทจังเลยอ่ะ
รถบัมป์ไอ้สัส
เออว่ะ <laughs> อ่ะออกไป ออกไป
โอ้ย
อายุโอเคเฮ้ยมีคนโดน
โอ้ย อังแทง Charger
เฮ้ย
ยิบหายแล้วเฮียแทงแทงมิสแทง
เลยโอ้ยลงแล้วลงแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แป๊บนึง
นี่เราแทงให้ก่อนแทงก่อน
โอ้ยเอา Charger โอ้ย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เออชิบหายโอ้ยเฮียรู้หมดแล้ว อ่ะ ชิบหายวอนดาเฟมคุณเหลืออยู่คนเดียว
จะรอดนะ
เออ
Could use a hand over here.
เอ อ ต้องการคนดึงต้องการคนดึง
ตาย
You hear that,
ได้ยิน
คนแรกของ
Boomer?
เสียงไอ้ตัว
แคมเปญนี้เลยอ่ะ
Don't let him spew on you.
ต้องการคนดึง
ไม่ทันได้เตรียมใจ
เมื่อเห็นเธอล้มจากไป
เดี๋ยวบอลก็เดี๋ยวบอลก็เกิดใหม่
<laughs> ไม่ทันได้เตรียม
Dude, you don't look so good.
ใจ โดนทุบไปสุทธิ
Help you up.
กี่ ที
Could use some help here.
จังหวะนรกมากเมื่อกี้
อื ม
All right, thanks.
เนี่ยคือ คือโดนแทง
Come on.
แทง
Stay down there. We got zombies to
อัด ลมแล้วโดน Charger ขึ้นต่อ
แล้วแทงก็เสือกมาด้วยนะประเด็น
มาสองตัวเมื่อ กี้โอ้ขอ
เออ
ฮิวก่อน
ขอฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยแป๊บนึง
Healing. Cover me, please. What was I thinking?
ใครมียา ให้คุณไอเดนรัวๆ
Hold up. Gonna heal. Oh, yeah.
โอ้โหไม่หมดว่ะ
Oh, yeah.
ฟิกมียาหรือเปล่าเดี๋ยวฟิก
ไม่เป็นไร
อะดรีนาลีนอะอะดรีนาลีนอะ
Better.
เอ้ยอะดรีนาลีนมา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 
ฉีดให้ให้ฉีดไปก่อนมันฮิวได้นิดนึง
อุ้ยเหี้ย
ไอเดนไอเดนโดนแล้วโอ้โ
โอ้โหเอาโทษ
Watch out!
ห
เออ
ไปบอมไปบอมกูปาละอุ้ยชิบหายปาไปสองอันชิบหายแล้ว
ไปบอมไปบอม <laughs> สองลูก
Man, it's not funny anymore.
เอาเอายาไป
Take it. Kill the clown. He's attracting more zombies.
โอเค
โอเคสวยสวยตรงไหนเนี่ย
Reloading.
งานเข้าแล้ว
ไปครับไปครับเดี๋ยวรอคุณไอเดนก่อนคุณไอ เดนจะแย่แล้ว
Weapons over here. Jockeys around.
ไอตัวนี้มีของปะเนี่ยไม่มีเอ้ยจ็อกกี้อยู่ตรงนี้จ็อกกี้น่าจะอยู่บนหลังคาเมื่อกี้เห็นแบบหลังคาบนซ้ายน่าใช่นะไหนวะไอตรงนี้มียาเฮ้ยกระเป๋ายาผมมีกระเป๋ายามาไอเดนไอเดนเดี๋ยวจ็อกกี้จ็อกกี้อยู่บนจ็อกกี้
เฮ้ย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 
We got a hunter.
อยู่บน นี่นี่นี่ข้างบนอืมข้างบนข้างบนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้
I know that was you shooting me.
มาไอเดนไอเดนนิ่งไอเดน
นี่นี่
โอเค
I should probably save this for me, but what the hell?
วิชใช่ปะเนี่ย
Reloading.
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรโอ้โหต้องเก็บหมดอะเจออะไรก็เก็บเอ้ยโหไอเดน
Molotovs.
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
น่าจะอยู่หลังกำแพง
ใช่
Reloading.
ไม่อย่าไปยุ่งเลยดีกว่าไม่อยากยุ่งเลย
สถานการณ์ไม่ค่อยพร้อม
ตรงนี้มีวัวด้วยมีใครจะกินไหม
Reloading.
อร่อยปะล่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ค่อยอร่อยเลย
ขึ้นข้างบนปีนปีนขึ้นมาข้างบน ปีนขึ้นนี้บอลบอกว่าไม่
เฮ้ยตรงนี้มีของตรงนี้มีของอ๋อมีดไม่มีอะไร
Weapons over here.
อ่าไม่ใช่นี่หว่าเป็นที่เก็บของเฉยๆปะโถไม่ได้เล่นนานลืม
มา
ออกทางไหนวะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคหน้านี่นี่นี่ขึ้นขึ้นข้างบนปะเนี่ยขึ้นข้างบนปะ
น่าจะตรงเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นไปแล้ว
ข้างบนไม่มีของอ่ะโอเคอือหือ
อันนี้แหละ
อือ
ไอเดนแม่งใจหยาบมากอ่ะคือกูเห็นแบบ zombie แม่งลุกขึ้นมาแล้วอ่ะไอเดนไอเดนไอเดนยืนยืนดู zombie ตบหลังลุงเฟรม
หยิบท็อปเลยฮะ
สะกิดสะกิด
เฮ้ยปืนโอ้โหโอ้โหเหลือกระสุนอยู่ห้าสิบต้องเปลี่ยนแล้วว่ะอืมจะเอา snipe ก็ไม่ค่อย work เอา shotgun แล้วกันต้องเปลี่ยนว่ะ
เออครับ
อืม
อุ้ยผิด
เฮ้ย
Hunter มา
อุ้ยเออเก่ากระโดดตกไปแล้ว Hunter
กระโดดลง
เลยไปนะ Charger โอเคแตกอุ้ยโดน กูโดนเฉย
อืมเยี่ยมมาซะเยอะเลย
อืมหืมไฟไหม้แสบแสบแสบร้อนแสบร้อน
อ้าว สวยละ
อ๋อ
โอ้โห ลูกซองนี่มันยิงโดนเพื่อนดีจริงๆเว้ย เออมันกระจายโดนเพื่อนดีจริงๆเลย ชอบชอบ
สารเลว
<laughs> มันไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆวะ คือจะยิง
เอาละเอาละเอาละวิทย์อยู่ไหนวะเนี่ยเอาละ
โอ้ เฮ้ยผมมีผมมี Molotov
มีสไนด้วย
เอา
ผมมีท็อปผมมีท็อป แต่ว่าผมปืนกระสุนหมดว่ะ
ต่ออยู่นี่เอาไงดีอ่ะ
เฮ้ย ไหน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  ไหนอะ
มีสไน
เปิดแล้วลุมยิงนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น่าจะทันอยู่มันต้องปีนขึ้นมาหาเรา
เฮ้ยให้ให้ผมผมผมปาเฮ้ยนี่มาแล้ว พี่ไปทุกคนไปไป
ปีนปีนมาแล้วปีนมาแล้วปีนมาแล้ว
โอ้ไม่รอมันเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
Man.
โอ้โหไม่ค่อยได้นัดแนะกันโอ้โหโทษโทษทีโทษที
หมดแม็กเลย ไปครับไปครับ ว่าแต่บอลยังไม่เกิดอีกเหรอวะ
ผิดคิวไปหน่อย ผิดคิวผิดคิว
ทำไม
เจ๊กูเกิดยังไงอ่ะ
มันจะเกิดเดี๋ยวมันจะเกิด
เฮ้ยผมต้องการปืนเฮ้ยตรง
น่าจะน่าจะ
Let's get into the
นี้ตรงนี้มันมีของมีของมีของ
เฮ้ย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 เป่ายา
กระสุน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 
เงียบ
Ammo here. Reloading.
โอ้โหปีเตอร์อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นเลยตายแล้วเหรอ
อ้าวหายไปไหนเงียบจัง
I hear a charger.
เป่ายาเป่ายาอยู่กับใครเอาไปแล้วใช่ไหมโอเค
เอ้ไอบอลยัง ยังไม่เกิดอีกเว้ย
โอ้มันให้มันให้ open gate เฮ้ยตรงนั้นมี Charger เย็นไว้เย็นไว้ Charger นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบนบน
อยู่ไหน อุ้ยหืมเฉียด
โอ้โห มันวิ่งใส่อย่างนี้เลยเว้ย
มี hunter ด้วยที่เดิม
โอ้ยนี่เรามี snipe สวย snipe ซัดไป snipe ซัดไปน้องชาย เออ เออดีดี
Reloading. Reloading. Press the button.
ดี
เตรียมพร้อมนะครับ
เพส
I'm opening
ไป
เดี๋ยวผมยืนหน้าให้ผมยืนหน้าให้มา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่บนบนอุ้ยระวัง
ชิบหายแล้วไปฉีดมา ขึ้นบนได้ไหม บนยืนได้อยู่นะ
I got hit by burning goose shit.
โอ้ย hunter hunter อ่ะอ่ะอยู่หน้าปิดหลวงข้างหน้าครับอยู่เลย
ชิบหาย ยิงก่อนยิงก่อนโอ้โดนตบดีจัง ไม่มีเวลาดึงเลยอะ
ดึงเลยครับดึงเลยดึงเลย
เอเดนเอาอยู่เอเดน
Get up, get up, get up.
ไม่อยู่
Gates open.
ข้างหลังเอเดน
เปิดสักที
ข้างหลังอีกที
ไปไปไปเข้า gate ดีกว่าเข้า gate เข้า gate
วิ่งครับวิ่ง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 ยาววิ่งยาววิ่งยาว
เอเดนเอเดนไปเร็วเอเดนเป็น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอา เอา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 โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ไปครับไปไปไปโอ้โหเพียบ
มามามาผมไปเองไปเองมา
ไปเลยครับสับตีหูย
วิ่งวิ่ง Smoker อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้ Smoker ไอ้
พี่ไผ่
Stop shooting.
ฟันผมเลยเออโอเค
โอเค นี่แหละ ตบ
ผมว่าอาวุธ
ข้างหลัง ข้างหลังเจ็บหนัก
อาวุธสองแล้วก็อาวุธสองอาวุธประชิดแล้วก็ฝ่าไปเลย
ไม่มีไม่มีปืนด้วยไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ไม่มีระเบิดมามาผมสไนอัดตูดเฮ้ย Charger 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 จะอ่ะอ่ะ
อ้า โอ้ไม่เออโดนจับทุ่ม
เหี้ย มายิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่อ่ะ
เฮือกครั้งแรก เฮือกล้มอีกแล้ว
ล้มเหรอฝากฝากก่อนฝากก่อนอ๋อ
ไปดึง
ไอเดนไอเดนช่วยกัน
ทันแหละทันแหละนะ
รีบดึงเลยครับก่อนที่สโมกจะมา
เฮ้ย ไอพิษมาพิษมาเห็นแป๊บๆชิบหายดึงไงเนี่ย
เชียร์พลิกมาต้องรีบดึงนะ
Let's go. On your feet. Let's go.
ตีหน่อยตีหน่อยตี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 ถอยถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ปะ กระสุนก็จะหมดแล้ววะ
That's a straight
คิดถึงกูไหมเพื่อน
อ่า อ่า
I gotta heal.
อ่าเดี๋ยวนะ
ไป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 ต้องไปต่อต้องไปต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง ศูนย์หมดว่ะศูนย์หมดว่ะเหลือยี่สิบสามไม่เหลือ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเอา
เอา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 ชิบหายแล้ว
ๆไอเดนล้มไอเดนล้ม ไอเดนล้ม
มาแล้วถอยก่อนได้ไหม
ไปโอ้โห Charger มาเอาเอาโดนอีกแล้ว อะไรมันจะซวยขนาดนั้น ไปครับไปครับไปครับ
ไปไปคุยทางให้อยู่คุยทางให้อยู่มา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 
ไปไปครับไปครับไปเลยครับไปเลยครับช้ากว่านี้ไม่ได้แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยเลือดจะหมดไม่ไหวเออ
ไปไปรีบไปรีบไปรีบไป
อ๋อเดินไม่ได้เลย อ๋อ อ๋อโอ้ my god โอ้ my god it's too many โอ้ข้างหลังข้างหลัง
อ้าโดนอีกแล้ว
ศูนย์หมดแล้ว
นะครับ
ไม่มีปืนเชี่ยอะไรแล้วเนี่ย พิษพิษ
เฮ้ยระวังกดระวังกด
เออคือ
ข้ามมันไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
ไอเดนไอเดนไอเดน
เย เย เย
เออคือ
เย
แตกพ่าย
ไอเดนช่วยดาวเฟรมก่อนไอเดน
มีมีพิษอีกตัวหนึ่งมีพิษมีพิษเอือ
เออ ไม่
เอือ
นี่ไงลงกูเกิดแล้ว
เอือ แม่งเอ
อ้าว้
ย เฮ้ย
เราเราตัดช็อตช็อตตะกี้ออกไปได้ไหม
ภาพตัด
น่าเกลียดจัด
อุ้ย
บอกเลยว่าน่าเกลียดจัด
ไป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 
โอเค
Go let's go
โอเค
อันนี้เดี๋ยวจะถึงอีเวนต์สับตีแตกกันแล้วครับ
โอ้ย
มีมีมีกระเป๋ายาอันหนึงใครเอาเอาเลย
Reloading.
กระสุนให้เติม
มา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 
เอาละกัน
ไอเดนเอาไปไอเดนเลือดน้อยสุดตอนเนี้ย
มามา
I'm grabbing some first aid.
เฮ้ยหรือว่าเราต้องตั้งตั้งรับตรงนี้หรือเปล่าอุ้ย
อื้อหือ อยู่ใกล้เลย
มีคนกรี๊ดมีคนกรี๊ด คุมขวาอยู่คุมขวาคุมขวาคุมขวาอยู่คุมขวาอยู่
อยู่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปไปสับพิษ
คุมซ้ายไปผมคุมขวาอยู่
อืมอืมอืมต้องรอก่อนต้องรอก่อนต้องรอก่อน กระสุนไม่จำกัดอัดไปเลย
โอเคโอเค บอลระวังนะ โอ้ยคุมขวาคุมขวาคุมทางขึ้น มามามาเออ เอ้าไต่อย่างนี้ได้ยังไง
โอ้มากเลย
มันจะเกินไปไหม
มาแล้ว
กระสุนเหลือแค่นี้ เดี๋ยวดันมันลงให้
เวงเวงเวง
ดันให้ดันให้ดันได้เออเออ
ไม่เปิดแล้วเปิดแล้วเตรียมสับทีมแตกครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่กระสุนให้พร้อมแล้วเตรียมเลยไป
ยังไม่พร้อมเลยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ไปไปไปผมปา
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม มามามาไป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 
ผมปานั่นละ
go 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 ตีแตกตีแตก
ไป
ตีแตกตีแตก ตีแตกตีแตก
ช่วยด้วยช่วย hunter โดน hunter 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้างหลังข้างหลัง
ยิงไม่โดนเลยเว้ย
ชิบหายแล้วงานเข้าแล้วไอเดนมาเร็วไอเดนไอเดน
ปืนไม่ค่อยแม่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องการต้องการ melee weapon ต้องการ melee ต้องการ melee
ระวังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Charger
อ๋อโดนอัดตูดเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไม่โดนเนาะ
Tanker โอเค ไหวปะเนี่ยโอ้โหเลือดน้อยเลือดน้อย
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
ทุกคนตามกูมาทุกคนตามกูมา
รออยู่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  ไปดูไปดูฟิกฟิก
ไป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 วิ่ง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 
วิ่งค่อยๆไปค่อยๆไป ไอเดนวิ่งไปเคลียร์วิ่งไปเคลียร์ speed speed ใครมีระเบิดปลาให้หมดใครมีระเบิดปลาให้หมด
หมดแล้ว ต้องไปทางไหนวะ
เข้าไปเข้าไป
ลุง
เฮ้ยมี Hunter
ข้างในเข้าไปสุด
โอเค Hunter แตก Hunter แตกอุ้ยเฮียแตกก็เฮียแล้วยุงนี้
เยอะจังวะ
อ่าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
Do that again, and I will bury you alive.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าโอ้โอ้โอ้ข้างหลังข้างหลังโดนเกาโดนเกา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีคนล้มมีคนล้มมีคนล้ม เฮ้ยมี Charger ข้างหลัง งานเข้าแล้วดิ
โอ้ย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 ค้าง
ไอ้ที่ต้องยิง
เฮ้ยเฮ้ย Charger ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย safe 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 อยู่นี่ อยู่ไหนอะจะตายแล้ว
ข้างๆอ่ะ
เย้เย้ นี่
We don't have time for this.
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
Get up.
ยิงให้หน่อยข้างข้างเฮ้ย ต้องไปช่วยไอเดนไปช่วยไอเดนไอเชี่ย
ไม่ไม่น่าทัน
โอ้ตายแล้วเหรองั้นงั้นเข้าเข้า safe เลยเข้า
แทบตาย
safe เลยเข้า safe เลยเข้า safe เลย
เข้า safe เลยเข้า safe เลย
เข้า safe เลยทำอะไรไม่ได้ละโอ้เชี่ยไปไม่ทันว่ะ
This ain't right. Get inside.
โอ้โหเชี่ยรู้งี้มาเอากระสุนก่อน
Was a pretty
อ่า
display.
อ่ เอาดา
ยับเยินบอกเลย
เอาดาบไปฟันมันสินะ <laughs> เอาดาบไปฟันดีนะ เฮ้ยนี่ไงไอเด้งเกิดแล้วเลือดเต็มด้วยเนี่ยวันหลังเอ้ยไม่ใช่เลือดเต็ม เลือดเขียวเลยเนี่ย บอกเลย
โอ้โหเหลือครึ่งเดียว
Y'all know the Midnight Riders?
บอกเลยนะวันหลัง
They're gonna
ก็ก็ดีกว่าพวกกูที่แดง
วันหลัง
อ่ะ
Coach, I hate to break it to you, but I don't think they're actually here.
วันหลังใครจะตายนี่ไป ตายก่อนเลยนะ ไปตายก่อนเปลี่ยนแชปนะ บอกเลย
We start their finale, that chopper's gonna know something's up because nobody,
เอ้ยต้องต้อง สมจริงดิวะอย่าตาย
ตายก่อนตายก่อน
เลิกได้ก็อย่าตาย
nobody
หุยเลือดยังไม่ใช้แล้วกัน
has a bigger
ขอเก็บเลือดไว้ก่อน
ไอ้ sniper นี้
pyrotechnic show than the Midnight
ใช้ได้เดี๋ยวมันก็มี
เป็นไง
Riders.
ให้อีก
Coach, you are a brilliant man.
ไม่น่า ดี sniper ไม่เคย ดี
You ought to heal up while it's quiet.
อ่ะในเมื่อในเมื่อมันจะไปต้องใช้ก็ต้องใช้
อยู่เลยครับไป
Oh, yeah.
อู้เย่ อยากได้ของจัง เล
I ain't seen a good brawl in a while.
ย มีของไหมครับไม่มีของเลย
ไม่ไปต่อ นึกว่าทางไปต่อไม่ใช่มานี่ครับมานี่ครับ
มีของไหมไม่มีเหรอ โอ้ของนี่โล่งมากเลยกระเป๋าแบบเบาเบา
ลง
กระเป๋าเบามากเลยอะ
เมื่อกี้เห็นมันมีกระเป๋าไอ้นี่นะกระเป๋า
หาหาในช่วง
ฮิวไม่เห็นมีใครเอาเลย
กระเป๋า
เฮ้ย
นี่ครับ
กระเป๋าอะไร
มาเต็มเลยมาเต็มเลย
ถอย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 ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อยเออย่อหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
ย่อแล้วย่อแล้วโอ
สวยสวยสวย
เค
โอ้ยสองทางเลย
ด้านหลังด้านหลังช่วยยิงอยู่ด้านหลังเต็มอยู่เต็มอยู่เต็มอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย Smoker Smoker
เดี๋ยวเอาไปโคตรโอ้
Hunter Hunter เออโอเค
โอเค โอ้ไปโคตรไกลเลย ระวังนะโดนดึง
Reloading.
จ็อกกี้
เฮ้ยโอ้โอ้มึงนี่รับทุกอย่าง <laughs> รับทุก
สายแท้งจริงๆ
สายแทงที่แท้ทรู
ไปไปไป
คนเปิดอะไอ้สัตว์
Hey, I'm reloading.
รับทุกอย่าง
เต็มเลย
โอ้
เต็มเลยเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เออเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเขาโอ้ข้างบนเต็มเลยข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยผิด
เฮ้ยถอยถอยได้ถอยนะ
ปาระเบิดตดแล้ว
โอเค เต็ม วิ่ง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 ที่ลงที่ลงที่ลงวิ่ง เหมือนเหมือนจะต้องมีอะไรให้ทำสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้กระสุนเต็มเลยกระสุนเยอะจัด โอเค
มีกระเป๋ายาปะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้กระสุนเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเราต้องเหยียบไปเนี่ย
ต้องเรียกอันนั้นอันนั้นเรียก
ไอ้มีกระเป๋ายาคนนี้
ความช่วยเหลือ
เล็ง
กระเป๋ายาอยู่ไหน
นี่ครับอยู่บนนี้ครับ
เล็ง อ๋อหยิบไม่ได้นี่ป่ะ
Reloading!
Hold on, y'all. I'm healing.
หมูท็อปเต็มเลยตรงเนี้ยมีใครจะเอาปะ
หากระเป๋ายาก่อน
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มีเป๋ายาบนนี้นะสี่อัน
อะไรเหรอ
โอ้สี่อัน
ไปไปไป
อ๋อ
เหลือสามละ
เหลือสองไอ้ยัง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 
ไหนวะ
นี่นี่บนนี้
ไหนวะเป่ายา
โอ้ยดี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 นี่นี่นี่
มีดอกไม้ไฟให้เก็บด้วยไหม
I'll hold on to this first aid kit.
Shotty is mine.
อุ้ยเดี๋ยวเราต้อง control something เนี่ย
First aid kit.
ไม่ใช่ control เขาเรียกว่าตั้งรับสุดชีวิต
โอ้ my god
แป๊บนึงเป่ายาอยู่ไหนกู
First aid here.
อยู่นี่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 
หาไม่เจอ
นี่นี่อยู่วันนี้วันนี้วันอัฒจันทร์
อยู่นี่อยู่นี่นี่
โอเคเจอละเจอละเจอละ
เราจะจัดคอนเสิร์ตกันแต่ก่อนอื่น
ผมมี molotov
เอาไอ้นั่นก่อน
ใคร
เอาเขาเรียกว่า
เฮ้ยนี่นี่ข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเครื่องชุบเครื่องชุบ เครื่องชุบอยู่นี่
เอายาก่อนดีกว่า
ทับเอาไงเอาเครื่องชุบดีวะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวเขาไปเก็บก็ได้
ไอไอตรงนี้มันคือที่พ่นไฟไอตรงอยู่หน้าเวทีเนี่ย
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้เครื่องชุบมีสองอันแล้วก็มีนี่นี่นี่มีมี พารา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 อีกคนนึงพาราอีกคนนึง
Pills here.
พาราอีกหนึ่ง
มีอะดรีนาลีนอีกสามอันครับตรงนี้
โอ้โห
มาเก็บของเตรียมพร้อมกันก่อนศึกหนักกำลังจะมา
แป๊บนึงนะ ใน ในดูก่อนดูก่อนอาดีอยู่ไหน
อันนี้มีระเบิดไปบอมด้วยเวย
หาอาดีก่อนอาดีอยู่ไหนอาดีอาดี
สามอันอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่อยู่บนเนี่ย
ไหนไหนวะหาไม่เจอ
เนี่ย
นี่มิ กดยา
โอ้ขึ้นไปสุดเลยนี่ว่าโอ้ยอย่างนี้นะ
นี่นี่อัน
อันนี้ top
We need to start the finale.
มีมี top ใครยังไม่ถือ top ป่ะโอเคถือหมดแล้วนี่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาเก็บโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยนี่อ๋อนี่ไงอดีโอ้โหเฮ้ยอันนี้กระสุนระเบิดกระสุนระเบิด
เอาไงครับ วางเลย
โอ้เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่น่าน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ใช่ป่ะเนี่ย firework เนี่ย
มันมันเอาไว้ยิงมันเอาไว้ยิงให้ให้ระเบิด ปาปาปาไปตรงพื้นก็ได้อ่ะใครจะใครจะเป็นคนกด
อ่า อ๋อ กด
ใครจะเป็นคนกด trigger ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็มี
ส่วนผมอยู่ข้างบนสุดเดี๋ยวผมคอยส่อง sniper ให้
ไหนไหนคุณอยู่ไหนเนี่ยอ๋อโอเค คุณอยู่ตรงนั้นนี่เองแล้วผมกดแล้วโอเค
แป๊บนึงนะ
Ready?
ฟิกฟิกจะวิ่งอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ
โอเคโอเคพร้อมพร้อม
โอเค
เออ
ไปแล้วนะ Let's go
Weapons over here.
ท็อปพร้อม ศูนย์ก็พร้อมใครจะไปหยิบกระสุนนี่ วิ่งผ่านแล้วกัน
อยู่นู่นนะ
อือหือวิ่งผ่านแล้วกันทำไมไม่ขนกระสุนมาตรงนี้
ไปไปกดไปกดตรงนู้นครับไปกด
ชิป
อีกทีตรงนู้น
หายเลยมึงเอ้ยแล้วใครจะไปกดละทีนี้ ผมรู้ผมผมรู้ว่าใครต้องวิ่ง
กดแล้ววิ่งกลับมาครับ
กดเลยวะ
ผมรู้
มันเลยก็ได้ไปกดตรงนู้นนะแล้ววิ่งรีบวิ่งกลับมา
กล้าม
ผมรู้ว่าใคร
อ๋อได้ได้ไม้ไม้กูกูเองกูเองกูแทงกูแทงกูแทง
กล้ามเนื้อคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีไฟบอม
หรือว่าจะไป หรือว่าจะไปอยู่บนเวทีกัน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ระเบิดโคตรเยอะเอาจริง
Hey, some guns here.
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
Start the finale.
เดี๋ยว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 
ไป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 ตั้งรับบนเวทีดีกว่าแนะนำ
เออบน เออบนเวทีอาจจะดีกว่ามันกระสุนมันเยอะอะ
ง่ายกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระสุนเยอะอะ
เอาเอาเอาไอ้นั่นก่อน
เออ
เอาเอาเอาเขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยมันมี
ดอกไม้ไฟกระจายกระจายก่อน
มันมีของเมื่อกี้ ของเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวต้องยิง
เออมีเนี่ย เครื่องชุบ
Defib unit here.
เครื่องชุบอยู่นี่อ่ะ เอาไงดีวะ
แป๊บนึงนะไฟ work ไฟ work
โยนลงมาโยนลงมาต้องใช้ จริงๆมันก็ไม่ต้องใช้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเอาเหอะ
โอ้โหอันนี้มีอดี ผมหยิบหืมแดกก่อนเลยดีกว่าวะ แดกก่อนเลยกูปวดหัว
Little pick me up. That's good.
กูแดกแล้วปวดหัว เย้ย
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
firework โยนไว้ตรงนี้แหละ
Every lady's crazy when her daddy's not around.
เอาเลยนะ
กดปึ๊บ
Let's go go
Turn it up, turn it way up.
คุณหยิบกีตาร์แล้วกูพร้อมหวด
เราจะมาเล่นกีเราจะมาเล่นคอนเสิร์ตกัน
เฮ้ยโอ้โหเยอะตัวพิเศษตัวพิเศษจอมป่วน Charger อ่ะ ดาบเฟรม
ระวังระวังกดเพียบเลย
พิษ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  เฮ้ยช่วงนี้คือเวลาที่คุณอาจจะสามารถฮิวได้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ หรือเปล่าไม่รู้ นั่นแหละนั่นแหละปาไปปาไปเร็วฮิวปาไปเร็วฮิวเฮ้ยอยู่
ก็ไม่แน่
สวยสวยสวย
อ้าว ทำไมเลือดเหลือเก้าเนี่ยเดี๋ยวก่อน
โดนพิษโดน
ให้มันตกไป ยังยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยปาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมดเนี่ย
Hunter
อ๋อ อ๋อ เหี้ยเอ้ยโคตรมั่วเลยว่ะ
พยายามอย่าเดินอย่าเดินเข้ามุมครับอยู่อยู่ตรงที่เพื่อนเห็น
Kill the clown. He's attracting more zombies.
อ้าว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 
Charger Charger อยู่ไหน Charger
ตายแล้วเจอดอกไม้ไฟ
สวย สวยสวยสวย โอเคเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด อยู่ข้างหลังให้อยู่อยู่ข้างหลังให้อยู่ อยู่ข้างหลังให้อยู่ ทางขวาผมคุมขวาคุมขวาผมคุม ขวาคุม ท็อปอยู่ไหนวะท็อปต้องการท็อป
ระวังพิษ
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดจัดลงพิษ
ตัวพิษโคตรน่ากลัวตอนเนี้ย
จริงมันแรงมากอะ
บอกเลย
โอ้โอ้โอ้งาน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 ตัวอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ กระสุนจะหมดดีกว่าฝั่งนั้น โอเค I need more I need more เฮ้ยนี่คือหมดหนึ่งเวฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยตัวพิษ
ใครใครดึง
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
จอก Hunter เอ้ยแทงแทงแทงโอ้โหหิน
อุ้ย เฮียกี่ตัวเนี่ย ชาร์จก่อนชาร์จก่อนโอเคสวยระวังหินระวังหินระวังหิน
แทงด้วยแทงด้วยโอ้แม่งปลามาแต่ไกลอยู่ไหนว่ามองไม่เห็น
ดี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 ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่เห็นเหมือนกัน
ลงมาขึ้นมาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปเต้นแล้วขึ้นไปเต้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเข้าไปข้างใน ฟิกไปดึงฟิกไปดึงโอเค
I'm okay.
อ่า ใครอยากเฮ้ยใครอยากเก็บยา
ระวัง Smoker เรายังไม่ได้เคลียร์
Thanks.
ใครอยากเก็บยาไปไปไปเลยนะไปเลยนะ
ฮิวเลยฮิวเลย
Heal it.
เฮ้ยมี
Hold on a sec.
ใครเอายาแล้วไปเอาเครื่องชุบได้ไหม Hunter ซ้าย Hunter ซ้าย Hunter ซ้าย
เอาเดี๋ยวไปเอา
เอาใครกด
งานเข้าแล้ว
ว่าจะเก็บไว้ก่อนตอนตอน
ใครตนน่ะ
zombie มาเยอะ
ไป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 ไอได้ไปไอได้ไปเก็บไอได้ไปเก็บ
เล่นไหนยาวมาหมดแล้วเนี่ย
ตู้ตู้ชุบตู้ชุบตู้ชุบอยู่ข้างบนตู้ชุบอยู่ข้างบนบนฐานอะบนฐานบนฐานแท่นบนแท่น
โอ้ยเดี๋ยวไม่ขึ้นไม่ได้
ๆระวังนะระวังระวังจะอยู่นานอย่าอยู่นาน
ต้องกิน อ้วกอ้วกอ้วก
เอ้า มันเมื่ออยู่ไหนวะ
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ยิงแล้วยิงแล้ว ได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรกลับมา
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าจะไม่ได้ใช้หรอกเรื่อง
โอ้โหจ็อกกี้ เออ แต่ไอ้เก็บไว้เผื่อเผื่อใครตายเผื่อใครตายแล้วก็ไปใช้ก็ได้ จ็อกกี้ตัวหนึ่งจ็อกกี้ซ้าย
ตายไปซะ
จ็อกกี้ข้างบนซ้ายเออ นี่ตัวพิษตัวพิษตัวพิษด้านซ้าย เฮ้ย Charger Charger อ่ะ Charger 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 เออโอเค โอ้ โอเค
Boomer Boomer อ้าว Boomer ตายไปแล้ว <laughs> Boomer ตกจากตกจากที่สูง
โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด อ่า อุ้ยนี่มันเทคนิคการยิงกระสุนไม่มีวันหมดดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอเดนไอเดนระวัง
ยิงสวนอย่างโหด
กระสุนไม่มีวันหมดเออไม่มีวันหมดเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ ไม้
Charger มา
ไม้ไม้ไม้แนะนำให้ แนะนำให้ฮิวเอ้ย
โอเคดูละ จ็อกกี้จ็อกกี้
ฮิ
ขอเติมเลือดก่อนขอ
ไหน
วเลยฮิวเลยฮิวเลยตอนเนี้ยรีบฮิวก่อนแทงมันจะมาถึงละ
เติมเลือดก่อน
อยู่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 แทงอยู่ไหนวะ
ซ้ายที่เดิม
อยู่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลี่ยมเดิม
มากูพร้อมแล้ว มันเลือกกูมันเลือกกูมันเลือกกูอ่ะ
ตายยังตายยัง ตายสักทีดิเออ
เออมันเลือกกู อันนี้คือจบแล้วเหรอ
เอ้ย Charger
เดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
อ๋อ
เพื่อนมีเยอะเลยเพื่อน
โอเค
มาแล้วมาแล้วไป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 
โอ้เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดไปฮอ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  ไปฮอเร็วเร็วเร็วมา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 ไอเดนมา
ขึ้นถึงละเดี๋ยวคุ้มกันให้
อ๋อเยอะกูยิงกูก็ยิงจังเลย ไอเดนวิ่งมาไอเดน วิ่ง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 
เฮียเข้าไม่ได้
เอ
เยี่ยม้
ย
เฮ้ย
โอ้ อ่า โอ้โหไม่มีวันหมดจริงๆ
จิ๋วเฉียดจิ๋วเฉียด
The Survival have escaped
จริงๆกูว่าเล่น ได้อีกเยอะเลยนะแต่
อะไรนะ
เอาจบแล้ว
จริงกูว่าด่านนี้เล่น ด่านนี้ไม่เหนื่อยมากอะ
จบแล้ว
ใช่ไอ้ด่านเมื่อกี้เหนื่อยเดี๋ยวพัสซิ่งอะเหนื่อยจัดเลย
อ่า
อ่าเรามาดู
เหี้ยชั่วโมงหนึ่งเลยอะ
เรามาดูแคมเปญนี้ครับสถิติ
<laughs>
ตายดิ
โอ้โหร่วงหกเลยเว้ย
โอ้โหโอ้ยผมใช้
ใช้ first aid อย่างบ้าคลั่ง
First Aid น้อยสุดอีกแล้ว
เพนพิวอะดรีนาลีนโอ้โหใช้อย่างบ้าคลั่งบอกเลย pipe bomb
เออ เออเอาว่ะเอาว่ะ
ใช้ทุกอย่างที่คว้าได้
เออไปบอมนี่นักโยนอยู่แล้วฮะ Molotov
เออ Boomer
หัวใจ Melee นี่ผมไม่เคยใช้เลยเนี่ยผมไม่เคยใช้
Charger
melee ของจริง Hunter Boomer Smoker Charger
แทงสามอ่ะคนละสามวิทคิว
Jockey Spitter โอ้โหสิบเอ็ดตัว
ห้า สิบเอ็ด common ยิง common เยอะ
Tank Kill Witch
Most Infect
อ่า ตัวติดเชื้อ
โดน damage น้อยสุด โอ้โหแต่ละคนโดนเป็นหลักพันเลยนะ chapter นี้
<laughs> เฮ้ยโอ้ยผมโดน damage น้อยสุดอุ้ยอ๋อผมนี่ไงผมยืนยิงไง
ยิงเพื่อนไปสามสิบสี่โอ้โห
ยืนยิงยืนยิง พวกคุณเดินไป
มึงกับคนยิงกันจัด
พวกคุณเดินไปซัดไง
โอ้ accessory ได้อยู่ยังยิงแม่นอยู่
เออ
พอได้ เอ
เชี่ย zombie จะสามพันตัวเลยนะ
สามพันเลยไม่โหด
สาม